ขึ้นกี่ทุ่มตอนนี้รอ พิธีการเสร็จครับ พิธีการเสร็จปุ๊บก็เริ่มทำการแสดงเลยครับ นี่ไงนี่อาจจะเริ่มแล้วเนี่ย นี่ครับ ตัวจริงเห็นครั้งแรกเปิดฉากมา หล่อมากหล่อจังสวัสดีพระเอกสวัสดีครับสวัสดีเช่นกันนะครับ อู้ขอบคุณของขวัญ ทุกๆสิ้นครับผม ขอบคุณของขวัญทุกๆชิ้นนะครับ <laughs> โอ้ยอ่านคอมเมนต์ไม่ทันเลยครับทุกคน อ่านคอมเมนต์บ่ทันเลยครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ กำลังใจในการทำงาน วันที่10 เมษาเจอกันเอาเป็นว่าถ้าเกิดผม ไปทำการแสดงใกล้คุณที่ไหนนะครับก็ มาเป็นกำลังใจให้กันด้านหน้าเวทีครับ วันที่8จะไปเล่นสวัสดีครับไอ้ท็อปสวัสดีทุกคนนะครับ ขอบคุณแฟนคลับที่น่ารักทุกคนนะครับฝากช่อง TikTok เล็กๆของผมด้วยนะครับ ขอบคุณของขวัญจากน้องตังด้วยครับ จากโคราช อวยพรให้หนูสอบหน่อยตั้งใจนะครับน้องไข่มุกขอให้อ้วนเริ่มยังใกล้ยัง อันนี้เขาเป็นสปอตของรายการอะไรอ่ะ อ๋อ ขอบคุณครับผมขอบคุณของขวัญด้วยครับขอบคุณโดนัทนะครับ FC จากโคราชขอบคุณนะครับ
เขาจะว่าฉันนี่ถูกเธอรู้ไหมว่าฉันไม่ซื้อแล้วฉันบอกว่าอะไร SMS ไม่ถูกฉันไม่รู้จักใช่ไหม ใช่
กำลังอ่านคอมเมนต์อยู่นะครับ
มันนำมาจาก SMS พนักงานเซเว่นค่ะเหรอ
อ่านทันด้วยนี่ แต่ว่าต้องแบบว่า ต้องใจจดใจจ่อในการอ่านเลยเนี่ย มันเลื่อนเร็วมากใช่ไหมครับ แต่ผมอ่านนะ ขอบคุณครับ เออ เหตุผลที่ผมไลฟ์วันนั้นใช่ไหม ที่ผมไลฟ์ในเพจใช่ปะ ผมจะบอกให้ทุกคน ผมจะฝากช่อง TikTok ผมนี่แหละ ให้กับทุกคนในเพจรู้อะ เผื่อแบบแม่ๆบางคนที่ยังไม่มี TikTok อะไรเงี้ยครับ แม่ๆผม แม่ๆแฟนคลับที่ยังไม่มี TikTok ครับ จะได้แบบว่ารู้ว่าผมมีช่อง TikTok นะ แล้วก็มีการไลฟ์สดผ่าน TikTok ได้อะไรเงี้ยครับ ก็คือจะป้ายยาให้ทุกคนไปโหลดแอป TikTok มาแค่นั้นแหละ ไม่ใช่อะไร <laughs> เพลงใหม่นะครับ เพลงฮักประจำที่คำชะโนด ตอนนี้ยังไม่ทราบเลยครับว่าในห้างจะออกวันไหนนะครับ นอนหลับแล้วมื้อนี้เห็นว่า <laughs> เพราะว่าวันนั้นน่ะที่ผมพูดได้ว่า ผมมีอะไรจะมาบอกเนี่ย
ครับนี่คือภาพยนตร์อีสานตุ๊ดซี่พี่น้องครับจาก
แล้วก็ผมก็เงียบไปเลยใช่ไหม
บทประพันธ์และก็การกำกับ
ใช่เพราะว่าเน็ตอินเทอร์เน็ตผมมันขิดไง
ของพี่พจน์อานนท์นะครับวันนี้แฟนๆท่านใดที่สนใจอยากดูอยากชมภาพยนตร์นะครับของทีมงานของ
อินเทอร์เน็ตมันขิดไงครับทุกคน
VTR อีสานตุ๊ดซี่อีกรอบหนึ่งนะครับให้กับพี่น้องนะครับที่มีทีมงานมาดาวน์โหลดแอปพลิเคชันพี่น้องอยู่ด้านหน้าห้างสำหรับแอปโมโนแม็กนะครับใครที่สนใจอยากชมภาพยนตร์สามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะครับมีเจ้าหน้าที่มีบูธกิจกรรมอยู่ที่หน้างานนะครับขอ VTR อีกรอบหนึ่ง
ฉีดน้ำหอมสักหน่อยก่อน
และเข้าสู่บรรยากาศการแสดงสดของระเบียบวาทะศิลป์กันครับ
ขึ้นเวทีจะได้แบบ หอมๆทุกคนจะได้แบบ
สำหรับอีสานตุ๊ดซี่ฝากพี่น้องไว้ทางช่องโมโนแม็กนะครับสำหรับเครือข่ายของอีสานเพียงเดือนละ 59 บาทเท่านั้นนะครับ
กลิ่นน้ำหอมจะได้แบบ ติดตัวทุกคนไป ในทุกๆที่ โคตรหอมเลย ได้กลิ่นไหมครับ
แฟนๆสามารถสมัครและดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับของโมโนแม็กทุกแอปพลิเคชันของโทรศัพท์ครับ
เธอมีคน
เอ
ช่วงนี้ขอจ
ไปรายงาน
๊ะ
บการสูญ
เขา
ว่าไงครับ
เสียของพี่น้องแฟนๆทุกท่านพักเข้าสู่บรรยากาศการแสดงสด
บอกว่าเขามา โดนเธอตกของขวัญไปแล้วไปของเขาได้แค่คอหน้าจอเฉย
คอนเสิร์ต 60 ของระเบียบวาทศิลป์
อ้าวทำไมอ่ะ
ๆเพราะว่าโดนเธอตกของขวัญไป
ศิลปินมหาชน
โอ้
หมดเลยแค่เธอยิ้มเขาก็ส่งให้ไป
ภายใต้การสนับสนุนหลักโดยบริษัทฟอร์ดประเทศไทยจำกัดรถยนต์ฟอร์ดเรนเจอร์แกร่งพร้อมลุยร่วมกับ CCTV จากระเบียบรีไบรท์เสกผิวใสกระพริบตาเครื่องดื่ม
โอ้ยเนาะ อยากไปชมผมร้องเพลงไหมทุกคน
สูตรใหม่สูตรผสมน้ำผึ้งเพียงขวดละ10
ไป
บาทแจกทอง
เดี๋ยวผมให้พี่เทนพาไปดีไหม
M150 ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยพร้อมกับน้ำปลาร้าต้มสุกตราแม่ประนอมเจ้าเก่าสูตรความอร่อยยาวนานกว่า
แล้วประเด็นคือพี่เทนนอนอยู่อะผม
45 ปี
ต้องปลุกพี่เทนใช่ไหมเนี่ย
พร้อมกับทางด้านของผลิตภัณฑ์ยาดีคอเจนและยาสามชั้นเป็นไข้ไม่สบายคิดถึงดีคอเจน
ไปเวทีกัน
พร้อมกับทางด้านของผลิตภัณฑ์ยิกซอว์น้ำยาทำความสะอาดพื้นสะอาดนานสบายแรงกับผลิตภัณฑ์ยิกซอว์ขอต้อนรับสู่เกียรติพี่น้องแฟนๆทุกท่าน
พี่เทนครับ ไป พี่เทนกลับกล้องเป็นอยู่ใช่ไหม
เข้าสู่บรรยากาศการแสดงสดคอนเสิร์ต 60 ปีระเบียบวาทศิลป์ศิลปินมหาชนได้
นาโอกา
ณ โอกาสนี้ เชิญครับ
ไปกันค่ะพี่น้องค่ะ
ไปกินเขา
แซ่บ
ครับผมไปให้โดลิกก่อน
ได้
ในวิมานแห่งปราสาทในอากาศเวหาในภูผาแม่น้ำใหญ่ โอ้ ผู้ข้าขอเชิญองค์เทพยดาไทย อวยพรเจ้า
ขอบคุณค่ะ
แม
เสร็จแล้วมาลองข้างนี้นะมันมาหาผมกับพี่แต้วอยู่ข้างนี้ พี่แต้วเขาไลฟ์ TikTok อยู่แน่เลยนะ
อุ้ยคิดยังไงวันนี้พระเอกไลฟ์เนี่ย
ไลฟ์ TikTok เหมือนกัน
จริงเหรอ ช่วงนี้เหรอ ไลฟ์ทุกวันเลยเหรอเดี๋ยวนี้
โปรโมทช่อง TikTok ไงเผื่อให้คนมาติดตามเพิ่ม บ้างๆสักนิดหน่อย
ไปข้างๆก่อนนะทุกคนเดี๋ยวพาไปแล้ว
ไปค่ะ
ตลอดระยะเวลา 60 ปีที่ระเบียบวาทศิลป์ โอนบินรับใช้พี่น้องแฟนๆทั่วทั้งประเทศ ได้ความเมตตาจากพี่น้องแฟนๆที่มีต่อมา ในวันนี้เราก็มีสิ่งใดตอบแทนที่แตกต่าง เป็นมาลัยจากครูแทนคำขอบคุณจากหัวใจ
สวัสดีค่ะเล
ค่ะสวัสดีค่ะ
อัญ เชิญเทวา16ชั้นฟ้าทั่วลาชั้นพรหม แล้วเข้าสิงโมพนม ขึ้นเรือเสียงเวียนรอบ บูชา แม่ธรณีพ่อปู่ฤาษีอัญเชิญท่านมา ที่เมตตา อุ้มชูเราลา พ่อปู่ฤาษี ระเบียบวาทศิลป์ ชื่อนี้ที่พ่อสร้างไว้สานต่อก็เป็นวงใหญ่ ดูหญิงชายรับใช้แฟนแฟนเหนือกลางอีสานใต้ ได้เดินสายรับใช้ทั่วแดน
สวัสดีแม่ล่าค่ะ
ตอบแทนนอกจากเสียงแคนเสียงลำ
สวัสดีพี่ทิพย์ค่ะ 24กับ 24เจอกันนะเลขาโอเคค่ะแม่ เสียนาราละมุนมากสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะเลขาที่น่ารักที่สุดสวัสดีค่ะสวัสดีแม่ติ่ง ชอบใจที่ไลค์ให้ดูจ้าขอบคุณค่ะ ประมาณปังปังพี่สยามสวัสดีค่ะ น่ารักไม่ไหวแล้วค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ เสียงพี่ท็อปที่สุดยอดแล้วขอบคุณค่ะพี่เทนน่ารักมากเลยขอบคุณนะคะ พรุ่งนี้งานขายบัตรไหมคะบอกไม่ถึกแหม น่ารักขอบคุณค่ะ เลขาน่ารักจังไปทุกอย่างเลขาอันดับหนึ่งแฟนน่ารักเวลาเสียงหวานๆสวัสดีค่ะพี่เทน แสดงที่ไหนคะวันนี้ไม่ได้โค้แม่งาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ไว้เจอกันกทมนะคะเจนี่ค่ะโอเคสวัสดีพี่ตั๊กลีลาค่ะ สวัสดีแม่มอนนะคะนารากับแต้ว น่ารักขอบคุณค่ะ แจ้งบ่ครับแกล้งค่ะ สวัสดีค่ะเจนี่สวัสดีค่ะอย่าเพิ่งหน้าเวทีเลย
10 นิ้วกราบลงตรงกลางใจแฟนมิตรรักทั่วแดนแฟนแฟนชายหญิงหลายร้อยกิโล มาพบมาพิมหลายปีไม่นิ่งแฟนยังอุ้มชูหมอลำดาราชายาแฟนนอ มาลัยก็ หอบมาคล้องจนล้นคอศิลปินมหาชน ที่แฟนเฝ้ารอมาถึงแล้วนอแฟน
ได้ยินเสียงมาอย่างประดับที่เลยค่ะ มาแม่มามามาแม่ออน
โอ้น้องมาจะขอกะยองว่าแฟนทั้งหลายและผู้ซอยสู้ฟังทางหมอลำและก็อยู่มาได้ แห่งใจและบ่ให้เลือดสิ้น ยินแล้วก็เสื่อใจ ใส่เด้อ ปากเอิญจะช่วยกันรับเป็นแกนตุนเพชรบุญและพ่อคอยลงเกลือบ่แห่งเกลือแล้ววันนี้ใจคำยังคำและกันอยู่ดังเดิม เสริมแห่งใจ เจอไป บ่ลืม
ดูทุกไลฟ์เลยไม่ได้ดูก็ดูหน้าจอโอเคค่ะอย่าไปชมหน้าเวทีต่อแล้วนะจ้า
บัดนี้ น้ำมาหลายปีได้กำลังใจจากแฟนส่งว่าเป็นมงคลแล้วพ่อปานแก้วเราอุ้มแส
อะไร อ๋อ คุณหญิงอย่าทำเย็นค่ะ
ง แย้งไปตั้งแจงอยู่ซ้ำนวังกา
อ้า คุณหญิงอย่าทำเย็นค่ะ
บ่ละลาไก่เล่นดินแล้วหักเสื่อนใจ ฟังสิไก่ห้อยเส้นยังเย็นบ่นี่ห่าง หากบ่จางจากไกล เด้อแฟนน้อง ว่าบ่ ลืม
ระเบียบวาทะศิลป์ค่ะ
พี่น้องมีงานน้อยใหญ่ อย่าลืม
อยากเบิ่งเด้
ใส่ ระเบียบวาทศิลป์
นอนเบิ่งอยู่ไต้หวันสวัสดีค่ะ สวัสดีเฟรมนะคะ เลขา24ก็24เจอกันโอเคค่ะแม่
ระเบียบวาทะศิลป์สร้างผลงานมานานนัก
น้องคนนี้เองชื่อท็อป
ด้วยแรงรักแรงศรัทธามานานเนิ่น 60 ปีวงระเบียบที่ก้าวเดิน
ชอบมากนารากรนาราใจและพี่เล็กและแม่ค้าส้มตำสวัสดีค่ะ
แฟนหมอลำชมเพลิดเพลินจำเริญใจ 60 ปีน้อมรับใช้แฟนทุกท่าน 60 ปียังคงมั่นไม่หวั่นไหว
เมื่อไหร่จะมาแถวมีนบุรีอีกค่ะอุ้ยรอนานพี่ค่ะสวัสดีป้าบัจจริยาค่ะ
60ปีขอบคุณแฟนทั่วแดนไทย ขานนามไว้ วงหมอลำมหาชน
มวนคักเต้าก็ตัวหอมวันนี้เต้ายิงมาหาค่ะ